The exterior of the 2026 Hilux Vigo has been redesigned to look sharper, bolder, and more aggressive on the road. The front grille now features a larger chrome-accented design with sleek LED headlights that give it a confident presence. The new aerodynamic line not only improves the truck's look but also helps with fuel efficiency. The 18-inch alloy w h e e l higher ground clearance, and muscular wheel arches show that this vehicle means business. whether you're on city street or road or road terrain. Moving to the interior, Toyota has clearly focused on making the cabin both comfortable and practical. Soft touch material, premium leather seats, and a well laid out dashboard make driving a pleasant experience. The infotainment system features a large touchscreen with Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, and voice command, ensuring you stay connected on the go. แทสเราโซอินฟรอฟแคบินอินซูลเลชันทูรีดิวเอาซายนอย์แมคกิ้งไฮเวย์ไรฟ์มัลพิสฟูลพาสเซนเตอร์ในเดอะแบ็กเก็ตเจเนรัสลีกรูมแอนแอร์คอนดิชชันนิ่งเว้นแมคกิ้งลองทริปมัชมัลคอมฟอร์ทเบิลอันเดอร์เดอะฮูดเดอะสองพันยี่สิบหกไฮลักซ์วีโก้คัมวิดเอพาวเวอร์ฟูลเทอร์โบดีเซลเอนจินได้ดิลิเวอร์อิมเพรสชีฟท็อกฟอร์ทอยน์แอนด์เฮลิ่งออลองวิดเอ็กเซลเลนต์ฟูลเอฟฟิเชนซี่ฟอร์อิดคลาสเดอะอัปเดตเทสซูสแตนชั่นซิสเต วายเดอร์แอดวานซ์4 cool คูล4สิสต์สแตม์เอนชุ่มแม็กซิมั่มกริปแอนด์คอนโทรลในชอลเลนจิ่งคอนดิชันโตโยต้าแฮส์เอลส์โซ่แอดเดตมัลติเพิลร้ายโมเดสโซ่ยูแอนสวิตบีทเว้นซิตี้ไดรฟิงออฟโรดแอดเวนเจอร์แอนด์เฮเวียลอดฮาวิ่งวิดดิสเวนอิดคัมทูเซฟตี้ดิสไฮลักอีสอิควิปป์วิดโตโยต้าเซฟตี้เซนต์ออฟเฟอริงอะดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนดี้พาร์ตัววอร์นิ่งออโตเมติกอิมเมอร์เจนซีเบรกิ่งแอนด์มัลติเพิล ในแง่ของราคา The 2026 Toyota Hilux Vigo ตัดสินใจแข่งขันอย่างเป็นอิสระขึ้นอยู่กับรุ่นและตลาดนำเสนอคุณค่าที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณสมบัติและความสามารถที่มันนำมาสู่ตารางมันเป็นทางเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่เชื่อถือได้ที่ไม่ต้องเสียสละในด้านสไตล์หรือความสะดวกสบายรายละเอียดทั้งหมดของ Toyota Hilux Vigo 2026หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการรีวิวรถยนต์ลึกเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์และแชร์ แอนด์ซับสไครบ์ทูเดอะชานแนล